โอเค สวัสดีเจ้ามนุษย์ชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับผม ก็เป็นวันอังคารที่เราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นการอัปเดตจี้ เข้ามาใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นจี้อะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับนะอัปเดตกันพร้อมกันเลยในวันนี้ครับผม อ่ะ ไปครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นจี้อะไรนะ อ๋อ เดี๋ยวร้านค้าลึกลับเรา5กล่องนะครับลุ้น100ถึง300เพชรนะครับ เราจัดไปดีกว่านะครับนะ35 บาทนะน่าจะต้อง สนับสนุนเกมหน่อยแล้วกันนะครับผม เปิดเลิกมาก็เรียบร้อยครับ35 บาท มาดูกันครับว่า5กล่องเราจะได้กี่เพชรนะครับถ้าได้อันละกล่องละ300เพชรนี่จะเป็นอะไรที่เฟี้ยว อ๋อเขาแจกเพชร100นะครับนะ อ่ะได้มาแล้วครับ100เพชร <laughs> จากทีมงานนะแจกเยอะมากเลย100เพชรโอ้อัปเดตเว้นแต่ละทีนี่แจก100เพชรเลยเพื่อน ไปครับ นี่ หมุนเลยหมุนเลยครับ หมุนเลยโอ้โหไวมาก1นาทีเองเหรอ1วิเองหมุน โอ้เลย100เพชรครับผม300มาดิ300ก็ไม่มา300มาดิเพื่อน300ไปอยู่ไหน300โอ้โห300ไปค่าหัวคะแนนหมดแล้วครับ โอเคครับไปกล่องสุดท้าย แม่ ของเนี่ยนะ จะให้สัก200ก็ยังดีนะครับไอ้300โอ้โหได้100เดียวทุกกล่องนะครับผมใครจะเติมก็ดูนะครับนะกล่องละ100นะครับ500เพชร อ่ะมาดูส่วนของจี้บ้างนะครับนะจี้ที่เข้ามาในตอนนี้ครับเป็นเดี๋ยวอันนี้กิจกรรมเก่านะโอ้โหไม่ใช่เดี๋ยวนี่ หมวกไทเทเนียมนะครับนะอีเวนต์หมวกท็อป กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จี้เครื่องรางที่ต้องมี นี่ครับเป็นหมวก ดิชาร์จไทเทเนียมนะครับชิ้นแรกนะ แล้วก็หมวกอะไรเนี่ยบอลสวิส เป็นหมวก ถอยหน้าถอยหลังนะครับผม มา หมวกไทเทเนียมโจมตี เป็นหมวก ทำลายเต่านะครับผมอันนี้ก็หมวก อวกาศไทเทเนียมอันนี้ก็ทำลายเต่าเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับความสามารถคร่าวๆแล้วกันนะผมไม่อยากจะลงลึกนะครับนะ แต่มันรูปลักษณ์มันสวยนะอันเนี้ยผมมองว่าหมวกอันนี้มันเท่นะครับนะ <laughs> แล้วก็หมวกหุ่นไล่กานะครับนะอันนี้ก็ สาบศัตรูนะครับอันนี้หมวกอาร์คชิลนะเป็นหมวกชาร์จโล่นะครับนะตกพื้นที่ตัวเองก็ชาร์จโล่2ครั้งนะครับผม หมวกทุกหมวกนะครับเป็น หมวกที่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่ใช่เอฟเฟกต์อันตรายดิป้องกันการดูดนะครับแล้วก็ป้องกัน การ ดึงนะครับดูดดึงหรือต่อยชกนะครับนะป้องกันหมดนะครับผม อันนี้เป็นระดับ Limited Edition นะครับผมเติม 35 บาทนะครับผมมีหมวก Arc Shield เนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะจัดดีไหมหรือยังไงครับนะ โหแล้วก็ใครได้ หมวกอันใหม่นะครับก็จะได้500เพชรคืนเนาะแล้วก็เล่นกิจกรรม สุ่มครบ 1,000 เพชรก็ได้กับ 1,000 เพชรคืนนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม ก็อีเวนต์นี้นะครับใครไม่มีหมวกก็จัดไปสักใบหนึ่งครับนะ ผมมีอยู่ 3,000 เพชรเองนะครับใช้ A บวกอยู่ 2 ชิ้นใช้ A ธรรมดาอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ก็ประมาณ12 ชิ้น A ธรรมดานะครับแล้วก็ 2 4 8 8 ชิ้นนะครับของ A บวกนะครับผม นี่ครับ Arc Shield นะครับนี่ครับเป็น ป้องเป็นโล่นะครับนะหมวกโล่นะครับแล้วก็อันนี้หมวกDischarge Titanium นะครับผมความแม่นยำ 54% เลยนะโอ้โหสุดยอด ป้องกันเอฟเฟกนะครับป้องกันการเคลื่อนย้ายนะครับ 84% นะครับโอ้โหป้องกันตั้ง 84 นะ เยอะนะเพื่อนนะ แล้วก็ 60% นะครับคือ ป้องกัน อะไรวะเนี่ยอ๋อคือใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับก็ง่ายๆคือป้องกันไอ้พวกที่มัน recharge ได้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือเวอร์ชันธรรมดานะครับมันไม่ใช่เวอร์ชัน Limited Edition นะ <laughs> ก็เหมือนกันครับเท่ากันนะครับนะ นี่ไง ป้องกันเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับผม ก็เท่นะผมว่าแม่งเท่แหละ <laughs> อันนี้ก็ Arc Shield นะครับนะเป็นระดับ Limited นะครับผม ก็ มันน่าจะเท่กว่านี้นะมันทำให้เท่ๆกว่านี้ได้ไหมโอ้โหมัน ก็คือตกเมืองนะครับก็ชาร์จโล่สูงสุด2ขั้นนะครับ 55% เนาะ สำหรับของ Arc Shield นะครับผม ไทเทเนียมโจมตีนะครับโอ้โหนี่ไงโคตรเท่ดูก็ทำมาอย่างนี้ดิวะ โอ้โห ป้องกันการเคลื่อนย้ายแล้วก็ป้องกันการจับนะครับนี่ทำลายเต่า 35% นะครับผม เนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้าม ตกพื้นที่ของฉันนะ โอกาส 35% คือ ทำลายเต๋า2 turn นะครับผมสำหรับหมวกไทเทเนียมโจมตี ที่ผมอยากได้นะผมอยากได้จี้ใหม่เอาง่ายๆเลยนะแต่ไทเทเนียมโจมตีก็ไม่มีไง ก็อยากได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะตัดสินใจอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับจะยังไงไม่รู้ว่า 3,300 เพชรนี่จะปิดไหม โอ้โหนั่งคิดก่อนเลยว่าเราจะได้หมวกหรือไม่ได้หมวกนะครับนะแต่มันก็เท่นะแต่ละอันเนี่ยแต่ผมว่าอันแรกเนี่ยโอ้โหดูดิออ t ติมัสพามหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์เลยนะไปตอดหัวออ t ติมัสมาปะเนี่ยเพื่อนโอ้ โคตรเฟี้ยวครับนะ สำหรับใครที่อยากได้หมวกไหนก็ ตัดสินใจเอาเองนะครับดีทุกหมวกแหละ แต่มันอยู่ที่ว่าเรามีตัวไหนไงตัวละครตัวไหนนะครับนะ นะครับอาร์ชิลผมมีแล้วนะครับนะแต่ดูดิจี้ซ้ำกันเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> อย่างล่าสุดเนี่ยครับได้ปืนหมาสวิตมาฟรีเนี่ยไม่ฟรีดิ35 บาทโอ้โหแต่เรามีแล้วไง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของร้านค้ากันก่อนนะครับผม อ่ะนี่เลย ไง ของขายเยอะแยะครับทรงแสง99 บาทครับผม นี่ใครขาดอะไรออกกงออกเกาะ ตกแล้วก็ได้เงินนะครับแล้วก็ไปแพ็กเกจพิเศษนะครับนะนี่แพ็คดูดเงินนะง่ายเลย <laughs> ใครจะเติมนี่แบบทำใจนะครับถ้าไปอ่านไอ้อัตราการสุ่มเห็นไหมอัตราที่มันเขียนอะอัตราการสุ่มไอเทมนะอ่านก่อนนะครับก่อนจะไปสุ่มไอ้พวกนี้นะโอ้โหเปอร์เซ็นต์มันออกน้อยมากนะครับแต่ออกของเกลือนี่แบบโคตรเยอะเลยนะ เฮ้อ เนี่ยไม่มีอะไรแล้วแหละเนี่ยแพ็คล่อไอ้แพ็คล่อนะครับในแพ็คล่อ <laughs> วันนี้เราจะไม่เติมแพ็คล่อนะครับนะ แล้วเราทำแบบสาระบ้างครับคลิปนี้นะครับผม โอเค ก็ใครที่อ๋อนี่ไง ทำเป็น limited นะครับ35 บาทนะครับนี่อันนี้2ชิ้นนะ35 บาทผมว่าเอา2ชิ้นดีกว่านะซื้อชิ้นเดียวทำไมเลยนะ เนี่ย2ชิ้น35 บาทกับอีก35 บาทชิ้นเดียวโอ้โหเองใครจะไปเลือกชิ้นเดียววะนะ โอ้โหจะบ้าตาย อันนี้ครับ349โอ้โห มี729นะครับขาย A บวกนะแหมอันนี้ก็เกินขายแพงเกิน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูส่วนของร้านค้า flash sale นะครับนะ69 บาทเราจัดไปเลยดีกว่านะครับผม โอเค วันนี้เราจัด lucky ร้านค้าแล้วก็ ร้านค้าลึกลับไปที่เรียบร้อยนะครับ2อย่างเลยนะ <laughs> หมดแล้ว <laughs> โอ้โห ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ มันจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวเราจะขอ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับผมอันนี้เป็นสูตรนะสูตร <laughs> อะไรไม่รู้สูตรมั่ว เห็นเขาทำไงอยากลองทำตามบ้างนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อนครับผม โอเค เน็ตมาเบิ้ล ไปครับโอ้โห30เมกเลยเหรอ เมกะไบต์ใช่ไหม ไปครับรอก่อนแป๊บนึง มาละไวอยู่ไวอยู่ โอเคครับเปลี่ยนเป็นภาษาเรียบร้อยนะครับเราย้ายประเทศมาเป็น อินโดนีเซียแล้วครับผม ไหนวะอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ในกล่องจดหมายนะครับนะนี่ โอ้ยดูดิกล่องเราดองไว้เพียบเลยนะครับนะ ขอ A บวกสัก3ชิ้นก็พอละ <laughs> ไปครับ โอ้โห เกลือจัด มาไม่มาสักชิ้นเลยครับผม โอ้โห สวัสดี <laughs> <laughs> มาโอ้โหขอบไม่ขึ้นเลยนะครับผม มา กลับเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมดีกว่าเราแบบโอ้โหภาษาอินโด ไม่ได้เรื่องนะครับผมไปกลับเป็นคนไทยเหมือนเดิมดีกว่า แม่ เปิดไป 3-4 กล่อง 5 กล่องแล้วยังไม่ได้เลยนะมา แม่อดทนไม่ได้แล้วครับกลับประเทศดีกว่าเรา ขนของกลับประเทศ <laughs> ไปครับ อ่ะ กล่องจดหมายเราอยู่ไหนวะเนี่ยนู่นไง ไหนวะเนี่ย มา เปิดครับ เฮ้ยโหมาเห็นไหมล่ะกลับประเทศมา ได้ A ธรรมดามา1ชิ้นละ ไม่ได้ครับผม อันนี้คือกล่องดองนะครับนะกล่องแบบที่เราดองมานะครับนะ เก็บไว้เก็บไว้อุ้ย2แสงโอ้โหเกลือจัด มาใหม่มาใหม่ อันนี้ ชิ้นเดียวครับนะแหม คิดว่าหลายชิ้น ก็เพชรตอนนี้นะครับ 3,300 เพชรนะเดี๋ยวดูก่อนว่าแบบ ไม่น่าจะไหวหรือเปล่า อ้าวครับผมกดเลย โอ้โหเกลือเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ไปครับ แสงโอ้โห แสงแล้วโอ้โหได้ของเกลือมาก มา ไม่มาครับผม โอ้โห A บวก นี่ครับมาถึงกล่องที่เราเติมแล้วครับนะ69มา1กล่องครับ2กล่อง2กล่องก็ไม่ได้ครับผม3กล่อง3กล่องก็ A บวก A ธรรมดา1ชิ้นได้2ชิ้นละ แสงมาโอ้โห ไม่ได้4กล่อง โอ้โห4กล่อง เฮ้ย5กล่องได้ A บวกมาชิ้นเดียว6 S โอ้โหถ้า S แบบอีเวนต์มานี่จะขอบคุณมากเลยนะ <laughs> อ่ะโอเคครับเปิดไปครับนะโอ้ไม่ต้องหวังอะไรละดูดิแสงมาน่าจะแบบมันไม่มาขอบมันไม่มานะครับนะ ไปท้ายโอ้โหเรียบร้อยครับผม ได้ A ธรรมดามา2ชิ้นได้ A บวกมา1ชิ้นนะครับผมอ่ะ 3,313 เพชรไปเริ่มA บวกมา A ธรรมดามาชิ้นหนึ่งครับเป็น3ชิ้นละแสง โอ้โห แสงอะไรไม่รู้แสงหอกหักครับ <laughs> โอ้ยไม่มาครับนะ ไปครับ โอ้โห เกลือมากสองแสง โอ้โห มา โอ้โหไม่ได้เลยครับนะ มันจะล็อกเกินไปไหมโอ้โหธรรมดาก็ยังดีนะเพิ่งโผล่นะครับนะ โอ้โห หมดไปตั้ง 200-300 แล้วยังไม่ได้ เอธรรมดาเพิ่งโผล่ชิ้นเดียวเองอะ โอ้โหเอธรรมดาก็ออก เอธรรมดาก็ออกยากนะเอ้ยไอ้ออกอย่างนี้เดียววะ เอบวกว่าง โอ้โห เหลือ 2,500 นะครับจาก 3,300 เต็มครับนะ คะแนนเต็มโอเคเปิดคะแนนก็ได้แสงมา รอแสง โอ้โหแสงอะไรก็ไม่รู้เลย ไปครับต่อ กดมันไวๆเลย ไม่ต้องลุ้น <laughs> โอ้โหไม่ได้นะแสงไม่ออกเลย ไปครับต่อ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม เรียบร้อย โอ้โห ไม่ได้นะของฟรีนะก็อย่างนั้นแหละไปครับต่อ โอ้โหแสงมาแล้วนะ ขอกระลุ้นแค่แสงมาก่อนได้ไหม <laughs> โอ้โหไอ้บวกไม่มาเลยอะอะไรวะเนี่ย ไป ไปอีก นี่ไงล่ะกดไปอีกโอ้โหเอส โอ้โหเงียบกริบเลยอะ โว้ โอ้โหสองแสงอะเนี่ย แสงมาแล้ว โอ้ยแสงทองออกเยอะมากนะมันออกแสงทองอีเวนต์ได้ไหม นี่เอบวกก็ ไม่มีแสง เฮ้ยทำไมเงียบจังล่ะ โอ้โหเงียบจัง โอ้ 3,000นะเพื่อนโอ้จะบ้าตาย เรียบร้อยครับผมเงียบกริบ อีเวนต์โอ้โหแสงอะไรก็ไม่รู้ แสงทองแสงขี้เหรออย่างเงี้ย <laughs> แสงขี้นะครับนะเอ้ยโอ้โหไม่เอาเอธรรมดาได้ไหมขอเอบวกได้ไหมเพื่อน โอ้ยแสงมาแล้วนะ โอ้โหสามแสงโอ้โห สามแสงยังไม่ได้ โอ้ตาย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 แบบนี้เปิดครับ โอ้โหคะแนนเต็มอีกแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับนะ ไปครับโอ้โหไม่ได้นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห เรียบร้อย อีก โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห มา2แสง เรียบร้อยครับผมแสงหนึ่งได้อีบวกมาแล้วโอ้ยขนไหนมา ขนเอ้ยขนมา โอ้ได้มาชิ้นเดียวครับนะจาก 3,000 นะครับผม โอ้โห เหลือ 1,300 จาก 3,300 อ่ะ โหหมดไป 2,000 ได้อีบวกมาชิ้นเดียวจะบ้าตาย ไปครับ โอ้โหจะบ้าตาย มาดิอีเวนต์โอ้โห เรียบร้อย2แสงแหม ได้มาทีเดียว2แสงนะ เรียบร้อยครับผมเหลือ1,000 เดียว โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> มาต่อ แบตจะหมด <laughs> แบตจะหมดแล้วกดจะแบตจะหมด โอ้ยสุดยอด โอ้โหเรียบร้อยครับโดนล็อกปะเนี่ยเหลือ700เพชรละ โอ้โหแสงมา โอ้โหเรียบร้อยครับไม่ได้ คะแนนจะเต็มอีกแล้ว เอธรรมดามาครับผม แสงโอ้โหแสงมาแล้วนะ ไม่ให้กันหน่อยเลยเหรอ โอ้โห เรียบร้อยครับ มันยากนะครับนะผมมองว่าแบบ วันนี้มันยากแหละ จริงมันยากจริงอ่ะ โอ้ คือสุ่มแบบ นี่สีทองอีเวนต์มาเลยได้ไหมขอเอสมาเลยได้ไหมสักชิ้นน่ะ โอ้ 3,000เลยนะเพื่อน โอ้ย มาอีก โอ้โห นี่ไง2แสง โอ้โหมึงออกไปอย่างงี้สัก2รอบมาได้ไหม โอ้โห โอ้โหให้อภัยให้อภัยโอ้โหออกมา2แสง มาอีกไหม เหลือ2ครั้งสุดท้ายครับ โอ้ไม่ได้นะ มาครั้งหนึ่ง เอสมาเลยโอ้โหไม่ได้นะครับผมไปเปิดธรรมดาครับของฟรีของฟรี ของฟรีก็ได้ แค่แสงก็ไม่มาแล้วอะ ไป โอ้โหเรียบร้อย ไป อีกรอบนึง โอ้โห เรียบร้อยครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับเราได้กี่ชิ้น เอ้ยได้ S 2ชิ้นแล้วนะครับผม2ชิ้นหาแค่4ชิ้นเอง มา ใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่ นะครับ หาอีก2ชิ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปแลกกันก่อนดีกว่านะครับผมไป นี่เลย A ธรรมดาครบแล้วนะครับ3 4 12เนาะก็ครบแล้วอะ A ธรรมดา อ่ะแลกอีกชิ้นหนึ่งครับอย่าไปกดแลกผิดนะอันบนนี้แลกหายนะครับเนี่ยกดอันบนนี้คือหายไปเลยนะอย่าไปหากดนะครับ <laughs> ดูดีๆนะครับนะ กว่าจะได้มาก็ยากเย็นอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตรงจุดที่แบบ เนี่ยไอหมวกบอลสวิตนี่มันความสามารถแค่ถอยหน้าถอยหลังเฉยๆหรอ มันแค่นั้นจริงๆหรอ ก็ ต้องต่อแหละนะ มาถึงขั้นนี้แล้วแหละ ไปครับไปดูที่กล่องจดหมายเราก่อนดีกว่านะครับว่าเราจะได้ อะไรกันบ้างนะครับผมนี่ไง นี่ไงที่เราใช้ไป 1,000 เพชรนะครับมันก็จะคืนมา 1,000 เพชรเนาะ โอ้โหไง ได้กลับมาคืนนะครับผม 1,000 เพชร ไปต่อกันดีกว่าเมื่อกี้ 3,300 นะครับ สุ่มตอนนี้อีก 1,000 ก็ 4,300 เพชรนะครับผมครั้งนี้เนาะไป อีก 1,000 เพชร ขอ S 1 ชิ้นก็พอแล้วนะครับนะ โหได้ A บวกมาเลยนะครับนะแหมนะครับนะนะครับนะ ไปต่อครับ มา แสงมาเหอะขอแค่แสงมาพอแล้วไม่ต้องอะไรมากอะ ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วลุ้นแสงก็พอ A ธรรมดาครับไม่เอาได้ไหมครบแล้วอะ <laughs> A ธรรมดามันครบแล้วอะ โอ้โห โอ้โห เอ้ย A ธรรมดาอีกแล้วแสงได้ไหมแสงมาแสงมา โอ้โหสองได้ A บวกมา1ชิ้นนะครับผม เฮ้ย3ชิ้นแล้วโอ้โห ไปต่อ โอ้ยขาดอีกชิ้นเดียว300เพชรโอ้ย3แสงโอ้โหคิดว่าจะปิด 4,000 เพชรเหรอเพื่อน ไป ต่อ โอ้โหเหลือ2เหลือ4ครั้งสุดท้าย โอ้โห ขอ A บวกขอ A บวกอ่ะ แสงมาแล้ว โอ้โห แสงมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไปครับเปิดธรรมดาก่อน โอ้โหได้ A ธรรมดาครับ แสงมา แสงมาโอ้โหธรรมดาไม่มีแสงเลย แม่อันแรกเนี่ยลุ้นเลยนะ2ครั้งสุดท้ายครับ กล่องธรรมดานะ โอ้โห มา3ครั้งครับ160เพชร2แสงโอ้โห ไม่ปิดนะครับผม ขาดชิ้นเดียวอะขาด A บวกชิ้นเดียวเองอะ มา โอ้โหแสงมาแล้ว แม่ไม่ปิดนะครับผม 4,300 เพชร ขาด A บวกอยู่ชิ้นเดียวเองอะ เนี่ย ไปแรกครับ ไม่มีเพชรแล้วเพชรเกลี้ยงเลยนะ นี่ไง ขาด A บวกชิ้นเดียวจริงๆนะครับผม โอ้โห ไม่งั้นได้ปิดหมวกนี้แล้ว ผมว่าแบบ เป็นอะไรที่แบบง่ายนะดูดิ 4,300 เพชรนะครับนะ 4,300 เพชร ได้ A บวกมา3ชิ้น ได้ S มา3ชิ้นนะครับนะแล้วก็ขาด A บวกอีกชิ้นเดียวเนาะ เดี๋ยวเพชรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ล็อกอินรับอีก500เพชรนะครับนะ แล้วก็วันต่อไปว่ารับอีก 1,000 เพชรก็น่าจะปิดอยู่แล้วแหละเว้นนี้นะครับผมใครที่อยากได้หมวกไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะทำหรือไม่ทำก็ ทักพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่